แฟนผมเนี่ยชอบกินน้ำของผม แล้วก็ชอบให้มีอะไรกันทางประตูหลังด้วยครับ แบบนี้ถือว่าปกติใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เรียกว่ารสนิยมทางทางเพศ
อืม
ถ้าต้องต้องกันสองฝ่ายก็ถือว่าปกติ แต่ถ้าไม่ต้องกัน อีกฝ่ายก็ไม่ชอบ
อืม
อย่างฝ่ายหญิงไม่อยากกิน อีกฝ่ายบังคับกิน อันนี้ก็เรียกว่าผิดปกตินะคะ อาจจะมีโทษทางกฎหมายด้วยนะคะ
ค่ะ
บังคับข่มขืน ข่มขู่อะไรต่างๆนะคะ สรุปว่าถ้าเขาชอบคุณชอบ
อืม
นะคะ สองฝ่ายชอบก็โอเค ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามรสนิยมนะคะ ก็สามารถทำได้
ค่ะ
แต่ถ้าอีกฝ่ายไม่ชอบ โอ้ มีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักก็ ไอ้ฝ่ายที่มีก็รังเกียจ ไอ้ฝ่ายที่รับก็รู้สึกเจ็บปวด อ่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำถ้าอีกฝ่ายไม่สมยอมนะคะ
อืม
หรือไม่ถูกต้องตามรสนิยมของเขานะคะ
รักคืออะไร